ทุกคนอีกสักคลิปได้ไหม ดูน้องต้นข้าวร้องเพลงสด หิวราดหน้าฮะ ราดหน้าข่วงสิงห์ทุกคนนี่ฮะ อยู่แถวใกล้ๆกับโรงแรมช้าง ตรงสี่แยกข่วงสิงห์เขาเรียกว่าตรงนี้แถวช้างเผือกทุกคน นี่กินใกล้จะหมดแล้วฮะ อร่อยมากทุกคน ราดหน้าหมูนุ่มจ้ะ จะเป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมอันนี้จะเป็นแนวแบบว่าราดหน้าเขาเรียกว่ากวางตุ้งไหมราดหน้ากวางตุ้งมันจะมีราดหน้าฮ่องกงราดหน้ากวางตุ้งแล้วก็แล้วก็ราดหน้าอีกอันนึงเขาเรียกว่าราดหน้าอะไรนะแต้จิ๋วใช่ไหมฮะมันจะต่างกันนะทุกคน นะฮะแต่อร่อยจริงฮะทุกคนจ๋าไม่ใช่เวอร์นะฮะชอบเป็นแบบพริกน้ำส้มฮะทุกคนมันจะตัดกัน นะฮะ มันได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนมาเต็มๆเลยนะฮะก๋วยเตี๋ยวราดหน้าไทย อย่างที่บอกสมัยก่อนเขาใช้ผักกวางตุ้งไง หรือไม่ก็หน่อไม้ห่อใบตองขายอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ใส่เป็นอย่างเงี้ยที่เราเห็นวัฒพัฒนาการเป็นหมูหมักหมูนุ่มเป็นหมี่กรอบ แต่คะน้าเป็นหลักค่ะ นะนิยมใช้เส้นใหญ่ใช่ไหมเคยกินราดหน้าแบบ เป็นแบบบะหมี่ใช่ไหมเส้นเล็กๆอะฮะ ก็ไม่เคยเห็นนะแต่ผัดแบบกระทะร้อนเลยนะทุกคน อร่อยมากหอมมากเลยเจ้านี้ หอมที่สำคัญคือรสชาติแบบ ไม่ต้องปรุงค่ะทุกคนแต่เราชอบเปรี้ยวไง อืม อืมอร่อยมาก เข้ากันน่ะ อืม อืมอร่อย อร่อยมาก อืม หมูเขานุ่มค่ะ อืม ผักก็ยังอ่อนนะครับ อืม อืม อร่อย ไม่ต้องใส่น้ำปงน้ำปลาน้ำตาลบางคนอาจจะใส่พริกไทยมี น้องต้นข้าวเขาร้องเพลงดึกๆแบบนั้นถ้าเขาหิวเขากินอะไรเนาะ กินแล้วก็นอนเหรอ อืม เขานอนดึกใช่ไหมนักร้องอะ แต่น้องเขายังเด็กไง Growth Hormone เขาต้อง ทำงานเยอะๆไม่งั้นจะไม่สูงอะ อืม อืมอร่อยว่ะ อร่อยมาก เราชอบน้ำ เนี่ยน้ำเกรวี่ รสชาติดีมากอืม นะครับที่ผ่านมาเราอาจจะเจอร้านที่แบบว่าเป็นใส่แป้งมันเยอะใช่ไหมแต่อันนี้แบบกำลังดีเลยทุกคนจ๋า รสชาติล้ำเลิศมากเกรวี่เขาเรียกว่า Stir fry noodle
ก็จะปรับเป็น สี่สี่สองนะครับ
stir fry ใช่ไหมผัดเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวผัดนะฮะ
ถ้าดูจากการ ยืนเกมรับนะครับ
stir fry noodle with gravy
ดีโน่ซ้ายซาโอโนออกขวา
gravy แปลว่าน้ำข้นๆที่ใช้ราด
ต้องดูอีกทีครับว่า
สเต็กใช้ราดก๋วยเตี๋ยวราดหน้าเนี่ยฮะเขาเรียกว่า gravy ทุกคน
เวลาเล่นเกมบุก ยืนแบบไหนสำหรับคริสตัลพาเลซ
อืม
เป็นเกมที่ซานโตสให้มาเจมส์
คือหอมมากทุกคน
แล้วต่อไปที่คูคูเรย่าครับโอ้โหนี่
หอมแบบเหมือนกับผัดเตาถ่านประมาณนั้นนะครับ
ทำพื้นที่กันได้ง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ให้มาเนโต้
แล้วเนื้อก็นุ่ม จริงๆเราใช้คำว่า stir fry ไม่ได้นะ
เปิดมาหนีวางตัวดักเอาไว้
ใช้คำว่า fry noodle เพราะว่าบะหมี่เนี่ย
เปิดมาเปิดเร็วขึ้นมา
เส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับเขาจะ
บาเนซิลบาเนซิล
ผัดเอาไว้แล้วไง
ล้มลงไปนะครับ
แต่ถ้าเกิด stir fry เนี่ยผัดไปด้วยกันขณะที่กำลังปรุงอ่ะ
แล้ว ผู้ตัดสินเนี่ยให้ฟาวล์ฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับ
เขาจะเป็นผัดซีอิ๊วเขาเรียกว่า
โอ้เดี๋ยวดูครับจังหวะนี้
stir fry ทุกคน stir fry noodle ใช่ไหมแต่นี้เป็น fried noodle fry ที่แปลว่าทอดอะค่ะทุกคน
ขาดทุนเลยครับทางบาเดชิลเสียตัวแล้วก็เสียฟาวล์ด้วย
ทอดก็คือเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไปทอดก่อนผัดก่อน
คือเป็นคนที่ จะต้องถึงบอลก่อน
แล้วก็มาทำเป็นราดหน้าทีหลังก็เป็น fried
นักเตะคริสตัลพาเลซแต่ว่าโอ้โหยังดันอยู่นะครับ
noodles with gravy อาจจะเป็นมี มี with seafood ด้วยอะไรก็ว่าไปถ้าเป็นทะลงทะเล
ครึ่งแรกก็เกือบทำให้ทีมเสียตัวตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วครับที่ไปโดนคุกเรล่าซาคุเรล่าซานี่หลุดบอลเลยครับ
นะฮะ หรือว่าผัดซีอิ๊วก็จะมีแบบเป็น
ไปจ่ายให้กับอาร์เตต้าในครึ่งแรก
ผัดแบบหมูหมักราดหน้าหมูหมักอะไรประมาณเนี้ยเขาจะแบบประยุกต์ให้ถูกปากกับคนไทยมากขึ้นไง
ประตู
แต่สมัยก่อนคนจีนก็จะแบบรสชาติอาจจะอีกแบบหนึ่งใช่ไหมล่ะอ่าได้รับอิทธิพลกันมา
แล้วเกมนี้ก็ บอลเสียเยอะกว่า แต่ว่าได้ประตูออกนำนั่นแหละครับ
อืม
แล้วนะครับ
นี่ค่ะทุกคน
ในเกม
อันนี้เป็น stir fried
ก่อนช่วงทดเวลาบาดเจ็บ
noodles
ซานโตส
with soy sauce หมายความว่าเป็นผัดซีอิ๊วก็คือ stir fry
วอลตัน จะโดนฟาวล์ไปแล้วด้วยครับ มีเหลืองด้วยนะ
ผัดไปด้วยกัน ผัดไปด้วยกัน
ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งที่ถือว่าเล่นได้โดดเด่นเลยนะครับวันนี้
เป็นบะหมี่ผัดเข้าใจไหมก็เลยผัดซีอิ๊วแล้วก็
ทาง ฝั่งของเจ
with soy sauce soy sauce ก็คือซีอิ๊วดำหวานนะฮะทุกคน
ซานโตสนะครับนี่คือวัยยี่สิบปีครับ โอ้โห
นี่เราเราแอบใส่เครื่องปรุงไปแล้วหน่อยหนึ่งทุกคน
ไปเจ็บได้ลงตัวนะครับ ที่มานั่งเนี่ยมีสามคนรออยู่แล้วครับเนโต้
นะฮะ ชอบมากค่ะพริกหยวกมีวิตามินสูงต้านอนุมูลอิสระทุกคนจ๋า
เดวิดลอตัน
นิยมใช้ผักคะน้าแล้วก็เส้นใหญ่
แล้วก็ ลูเคน
นะฮะหรือบะหมี่ก็ได้แต่ไม่นิยมใช้เส้นเล็กนะจ๊ะเธอ
ดีโน่โน่ล็อก เป็นดีโน่
ใช้เส้นใหญ่เป็นเส้นเดียวกับราดหน้าค่ะ
แล้วโมตั้งเข้าบอลเสียบ
นะใครจะเป็น
วอลตันครับเรียบร้อยครับ
ผัดซีอิ๊วทะเลก็เปลี่ยนเป็นกุ้ง
โอ้
with prawn นะฮะ
โอ้รับไปหลุดไปครับ
with prawn prawn แปลว่ากุ้งนะฮะ
แล้วเรียบร้อย แต่บอล
ไม่ใช่ shrimp นะถ้า shrimp นั่นเป็น shrimp
โอ้ย
เป็นกุ้งเล็กนะถ้า prawn นี่กุ้งตัวใหญ่ๆกุ้งทะเลอะไรประมาณนั้นนะทุกคนจ๋าแต่ว่า
ไม่ควรเข้าเลยครับจังหวะนี้อดัมวอลตัน เหมือนกับตัวเองก็หงุดหงิดกับฟอร์มการเล่นของตัวเองด้วยครับ
ผัดซีอิ๊วเองเนี่ยเขาก็ใช้หมูหมูหมักหม
จังหวะนี้ก็เข้าบอลช้าโอ้โหูวันนี้ไม่ใช่วันของอดัมวอลตันนะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่
เอ่อหมูธรรมดา นะฮะก็แล้วแต่ค่ะทุกคนแต่หมูหมักมันจะนุ่มเนาะเขาก็ประยุกต์ตามสมัยเหตุการณ์
น่าจะเป็นวันที่เขาเล่นได้แย่ที่สุดในฤดูกาลนี้เลยครับสำหรับอดัมวอลตันครับ แต่วันนี้
นะฮะหมูหมักหมู
ฟอร์มการเล่นนี่ราคานี่ตกไปประมาณห้าล้านปอนด์ครับ
หมูอะไรเขาเรียก นั่นแหละเออหมูอะไรนี่แหละ
โอ้ รับใบเหลืองที่สองไปครับดูครับ
อื ม
นี้ผมทางตัดสินใจเทโลด้วยนะครับเทคนิคทักษะเนี่ยรู้เลยครับว่าอดัมวอลตันจะมาแบบนั้นแต่บอลแล้วก็โดนเสียบครับ
อืมอร่อยมาก แล้วใส่ไข่ด้วยนะทุกคน ใช่ไหมเขามีความเป็นไข่ไหม
เก็บ
อืม
ได้เลย คนที่เรา เนี่ยมาเซไกเซโดก็ประโคมเลยครับ
อืม
แกเอาตัวรอดได้
อืมอร่อยมาก
คือ
อืม
แกเอาตัวรอดได้ดีมากๆครับแล้วก็ไม่ได้โดนใบเหลืองที่สองแล้วก็โปรตุเกสก็ออกครับ
ฟินมาก อืมทุกคน
แล้วมีกิเทนครับบริโฟฟาน่าแล้วก็มาโลคาสโตลงมา
เครื่องปรุงนี้เดาได้อยู่แล้วใช่ไหมเวลาผัดด้วยกันเนี่ย เขาจะใส่มีน้ำตาลหน่อยๆมีน้ำปลา
แต่เมื่อสักครู่นี้ กลับไปเนี่ยเห็นว่าเอ๊ะทำไม
แต่น้ำปลาต้องห้ามใส่เยอะใช่ไหมมันก็เลยออกมา
แต่ว่าเขาสองเซคาวินครับ
มันจะกลมกล่อมไงไม่นั้นมันจะโดดเค็มนี่รสชาติเขาอร่อยมากกลมกล่อม
หลุด ภาพก็เดินออกจากสนาม
อร่อยเวอร์วังมากทุกคน
ก็ไม่แน่อาจจะมีข้อก็ได้นะครับ
แล้วก็หอมความ
แต่ว่าส่วนตรงนี้ครับ
หอมแบบคล้ายๆกับ
เอสตาวิเลียนครับหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับ
หอมเส้นบะหมี่ผัดนะฮะทุกคน
ทำรวมกันได้สองประตูในพรีเมียร์ลีกนะครับ
อ่ะป้อน อื้อฮื
ลูกแรกกับลิเวอร์พูลและลูกที่สองกับคริสตัลสีนะครับแล้วยิงเลย
อ อืมทุกคน เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี น้องต้นข้าว เอฟ ซี ชาวโลก เนี่ยแนวอารมณ์แบบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คล้ายๆกันไหม
ยังไม่ได้ครับเนี่ยคือจังหวะนี้คือ มองไกลครับจังหวะ
แต่ว่าผัดซีอิ๊วจริงๆเขาก็นิยมใส่หมูใส่ไก่นะ
ไปแล้วก็อาจจะไม่ระวังครับเชลซี
แต่รสชาตินี่แบบว่าอื้อฮือ
คือจังหวะพลาดแบบนี้บ่อยๆครับเชลซีแต่ว่ารอบนี้นะครับจังหวะทีมของเล่นเราได้ไม่ดีครับ
สุดยอดจริงๆมิชลิน มิชลินเธอไปอยู่ไหนมาเธอต้องมาร้านนี้จ้ะราดหน้าข่วงสิงห์เชียงใหม่ใกล้กับโรงแรมช้างค่ะ
ออกไป ลงมานะครับนิวฮิวครับหมายเลขสิบเก้าเป็นหมายเลขสามสิบสี่ครับที่กำลังจะ
อื มอร่อยมาก
ลงมาครับนั่นคือชาบี้เรสครับ
ขนาดจะนอนแล้วนะเนี่ย
เป็นแนวรับชาวโมร็อกโกนะครับวัยยี่สิบสองปี
อืม
มาแล้วนะครับ
สุดยอด
เปลี่ยนไดเนมูยอออกครับ
น่ากินไหม น่ากินมาก อืมอร่อยมากไม่น่าเชื่อเนาะ
ทำกิริยาแบบนี้ก็มีโอกาสเสี่ยงที่โดนใบเหลืองครับ
ว่าเราจะเจอแต่ร้านดีๆแบบนี้เนาะ
ตาบอลนี่ไม่ดีนะครับ
เลิศมาก เนี่ยนั่งดูทีวีตรงนี้ก็ได้ครับจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะทุกคนใครที่แบบมีชีวิตที่แบบหิวตอนกลางคืน
โฟฟาน่า เบส ให้
แล้วก็ตอนหลังเที่ยงอะไรประมาณนี้เพราะร้านก็เปิดประมาณหลังเที่ยงนะ
ดูออกแล้วนะครับดูซันโตสตรงนี้
ประมาณบ่ายสองอะไรประมาณนี้
การตัวเซตเอง
อืม
นี่ครับ ยี่สิบปีถือว่านุ่มนิ่มเลยนะครับกับ
อืม อร่อยมาก ไข่ครับไข่
ทีมชาวอิตาเลียน
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอะทุกคนจำได้ไหม เพจของซีเอ็นเอ็นเขายกให้
เล่นเลยครับอืมแล้วพาเวทก็ไม่บีบแล้วครับ
ว่าเป็นผัดซีอิ๊วเนี่ยเป็นยอดนิยมนักท่องเที่ยวทั่วโลกชอบกินอันดับหนึ่งเลยนะปีนั้นน่ะ
ไม่บีบครับคือถ้าไม่ได้บอลคืนกลับมาก็คือ
นะฮะแต่ตอนหลังมาเป็นข้าวซอยใช่ไหมแต่ว่าผัดซีอิ๊วกับ
แล้วตัวผู้เล่นก็เป็นรองครับสกอร์ก็เป็นรอง
ราดหน้าก็ยังแบบ นะฮะคนยังนิยม
ซานโตสให้อิโกะ
เหมือนเดิมทุกคนเพียงแต่ว่า ข้าวซอยนี่ก็เป็นน้ำซุปไงอืม
ชิงมาเรื่อยๆโฟฟาน่า
แต่ว่าราดหน้าก็จะเป็นเกรวี่เป็นน้ำราด
โฟฟาน่าพาบอลขึ้นมาโฟฟาน่าให้คิเทน
ผัดซีอิ๊วก็จะแนวแบบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยทุกคน
คิเทนโดนโซซ่าคิเทนยังไปต่อคิเทน
อืม
มองหา เชลซีไม่ได้อีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นวันที่น่าผิดหวังครับ
ทุกคน <clears throat> อร่อยจนหมดเกลี้ยงเลยค่ะ อืมทั้งราดหน้า ราดหน้าก็หมดเกลี้ยง
ส่วนตัวที่ลงมานะครับก็เป็นทาง
แล้วก็ ผัดซีอิ๊วก็หมดเกลี้ยงค่ะ
อูเช่นะครับ เลือกจะรับใหม่ดี
อืม
อืม
อืม มี มีมีปลาคาร์ฟตรงนี้ด้วยทุกคนเอ้าทำไมนี่เป็นอะไรเนี่ยปลาเป็นอะไรจ๊ะ
เนี่ย ครับยังไงครับเจอมาเจออีก
นอนเหรอฮะกลางคืนทุกคนนี่ค่ะ
เอาไป
นี่ค่ะ ราดหน้าข่วงสิงห์จ้ะกินหมดเกลี้ยงเลยอร่อยมากโอ้ยแต่มีดอกมะลิด้วยทุกคน นี่จ้าทุกคน กำลังปั่นจักรยานกลับที่พักจ้ะ โรงแรมช้างทุกคนนอนสบายมากเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องตื่นแต่เช้าทุกคน นะครับแล้วเป็นไงบ้างน้องต้นข้าวร้องเพลงจบไปแล้วแน่นอนฮะ กลับบ้านไปนอนแล้วมั้ง นะฮะอยากให้น้องต้นข้าวเอาเพลงอะไรมาร้องบ้างแต่ส่วนลึกกันนะฮะอยากให้ร้องเพลงจะให้รอพศไหนรอรักที่สถานีจำได้ไหม ยืนชะแงคอยเธอจะกลับมาหา ไม่รู้ว่าเธอจะมารถขบวนไหน ประมาณนี้ หรือว่าจะให้รอพศไหนก็จะขึ้นว่า ฉันรอเธอมา ตั้งแต่พศ เอ้ยมันขึ้นต้นอย่างนี้ไหมอันนี้บรรทัดที่สองนี่บรรทัดแรกขึ้นต้นว่าไงนะ เออทุกคนเห็นไหมร้องจนลืมเนื้อไปเลยอ่ะ น้องต้นข้าวต้องร้องเพลงแนวพุ่มพวงด้วยทุกคนเพราะคนจะคิดถึงพี่พึ่งพุ่มพวงมาก อ๋อขึ้นต้นอย่างนี้จำได้แล้ว ปีแล้วปีเล่า ฉันเฝ้าแต่รอเธอบอกจะมาสู่ขอ อย่าให้รอฉันรอเธอมาหลายเวลา มาหลายปีอะไรประมาณเนี้ย นี่ฮะทางเข้าทุกคนอ๋อมีดอกมีเดือนเดือนเดือนครึ่งดวง ทุกคน มีพระจันทร์ด้วยทุกคนจ้ะ ฉันรอเธอมาตั้งแต่พศ หนึ่งสี่อุ๊ยอร่อยมากทุกคน นอนหลับเลยทีนี้ปกติจะไม่กินก่อนนอนนะมื้อค่ำอ่ะจะงดนะทุกคน แต่ว่าเจ้านี้ขอเหอะ กินเกลี้ยงเลย อร่อยมากหมูนุ่มคือถ้าเกิดไปกินเนื้อหมูที่ไหนเนื้อวัวที่ไหน หรือแม้แต่เนื้อ